อยากสนับสนุนช่อง French Kit 20 ทำได้ด้วยการซื้อหนังสือ Apprendre le francais แอดไลน์แล้วทักมาที่ Line ID frenchkit20 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit สนใจเรียนภาษาฝรั่งเศส ช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Je lis des mots ฝึกอ่านภาษาฝรั่งเศส R E N อาง E R N อียอง รอบแรกจะเป็นการอ่านแบบมีไกด์สีกำกับเสียงของแต่ละพยางค์นะคะ ก็ดูตามแถบสีด้านข้างสองข้างนะคะ ส่วนรอบ2จะเป็นการอ่านโดยไม่มีไกด์สี ก็เป็นสีดำทั้งหมดข้างล่าง โอเค เริ่มจากการอ่านรอบแรกเลยนะคะ Un poulain, la viande, le bain, un mendiant, la méfiance, vaincre, la friandise, un triangle. คราวนี้ดูข้างล่างนะคะที่เป็นสีดำ เราจะอ่านคำละ2ครั้ง แล้วลองอ่านตามเรานะคะ Un poulain, un poulain, la viande, la viande, le bain, le bain, un mendiant, un mendiant, la méfiance, la méfiance, vaincre, vaincre, la friandise, la friandise, un triangle, un triangle. คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย Au revoir.